สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมก็จะมาตัดไม้ไผ่นะครับ แต่ว่าใส่กางเกงขาสั้นนะครับ ตัวช่วยที่จะไม่ให้ยุงกัดของผมก็คือนี่ครับ ใบสาบเสือนะครับผมก็จะทำการทานะครับ เพื่อป้องกันยุงนะครับ นี่ครับเราก็จะนำใบสาบเสือครับมาขยี้นะครับ นี่นะครับก็เห็นยุงนะครับกัดนะครับเดี๋ยวผมจะใช้ใบสาบเสือนะครับ เพื่อที่จะ เอามาทาขานะครับ ครับขยี้แล้วทาเลยนะครับ ยุงจะไม่มากัด นะครับ เพราะเขาได้กลิ่นของใบสาบเสือนะครับ ยุง นะครับ ก็เป็นวิธีนะครับ ถ้าใครเข้าป่านะครับ ไม่ต้องไปพกยากันยุงครับ เอาใบสาบเสือไปครับนี่ครับ ยุงไม่มาเลยนะครับ ตอนนี้นะครับ นี่นะครับ ไม่มียุงมาเกาะครับทั้งที่อยู่บนป่านะครับ ในป่านะครับ แบบนี้นะครับ ครับไม่มียุงนะครับ ก็สามารถใช้ป้องกันได้นะครับ ยุงจะไม่มากัดเรานะครับ โดยใช้ใบสาบเสือนะครับ เพื่อมาป้องกันยุงนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้นะครับ จะมีประโยชน์ต่อหลายๆท่านนะครับ ถ้าชอบก็กดติดตามครับ กดไลค์กด Subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ